สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจับตามองรูเบน เนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสเป็นแผนสำรองหากล้มเหลวในการคว้าตัวแฟรงกี้ เดอ ยองจากบาร์เซโลนาสื่ออังกฤษรายงานว่าเนเวสยังคงเป็นแผนสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการเสริมทัพแดนกลางในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ตามแผนการสร้างทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่แฟรงกี้ เดอ ยองคือเป้าหมายหลักของเทนฮากแต่มีอุปสรรคในการย้ายทีมเยอะแม้มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงค่าตัวกับบาร์เซโลนาได้แล้วก็ตามทำให้ผีแดงต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ในกรณีพลาดกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์สำหรับเนเวสตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานแล้วและมีแนวโน้มที่จะอำลาฮูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ไม่น้อยเพราะกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นโมลินิวปีสุดท้ายครับสำหรับเนเวสนะครับตกเป็นเป้าหมายสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าหากล้มเหลวในการคว้าตัวแฟรงกี้ เดอ ยองก็เตรียมแผนสำรองไว้สำหรับรูเบน เนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสมาเสริมทัพใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ